สวัสดีค่ะ เนียนเป็นเชฟวันนี้ขอเสนอเมนู หมูฮ้อง หรือหมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊ว อาหารท้องถิ่นจังหวัดภูเก็ต เนื้อหมูเปื่อย นุ่ม ละลายในปาก หวานเค็มกลมกล่อมด้วยผงอร่อยเชฟนอร์ธมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำหมูสามชั้นมาหั่นเป็นชิ้น ความกว้างประมาณ 1 นิ้วนะคะ นำรากผักชี กระเทียม พริกไทยขาว และพริกไทยดำมาตำรวมกันให้ละเอียด จากนั้นนำหมูสามชั้นลงหม้อ ตามด้วยสามเกลอ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายแดง ผงพะโล้ และซีอิ๊วดำ คลุกเคล้าให้เข้ากันดี และปิดท้ายด้วยการเพิ่มความหอมอร่อยกลมกล่อมด้วยผงอร่อยเชฟนอร์ธนะคะ คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันดี แล้วหมักทิ้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ เมื่อหมักครบเวลาแล้วก็นำหม้อมาตั้งไฟแรง เติมน้ำเปล่าลงไป คนให้เข้ากัน ปิดฝาแล้วรอจนน้ำเดือด จากนั้นปรับเป็นไฟอ่อน แล้วเคี่ยวต่อประมาณ 45 นาที หรือจนกว่าหมูจะสุกและเปื่อยนุ่มได้ที่นะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้หมูฮ้อง เมนูท้องถิ่นของชาวปักษ์ใต้ หวาน เค็ม กลมกล่อม ละลายในปาก ตามสไตล์เชฟนอร์ธกันแล้วค่ะ
คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ